สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผมมิกจาก Scgoodhome วันนี้เราพาเพื่อนๆมาดูบ้านปล่อยขายนะครับ ที่สันกำแพงเนาะเป็น ศูนย์ ห้า บี เอช ศูนย์ หนึ่ง แปด เนาะหลังนี้ขายเพียง สองจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทเท่านั้นราคานี้พร้อมโอน บอกเลยว่าต่อรองได้เนาะใครสนใจชอบจริงๆ มาคุยกันนะเดี๋ยวจัดการให้ ไหวเท่าไหร่เดี๋ยวมาคุยกันนะครับหลังนี้เป็นบ้านขนาด สาม นอน สอง น้ำนะครับ หนึ่งโถง หนึ่งครัว หนึ่งห้องเก็บของ สองที่จอดรถนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบริเวณด้านนอกนะ บอกเลยว่าบ้านสวยมาก ทำเลดีมากๆนะครับ เพราะว่าเชียงใหม่กำลังจะมีสนามบินแห่งใหม่ใช่ไหมครับ ที่นั่นคืออยู่อยู่ที่สันกำแพง แล้วก็อยู่ใกล้สนามบินประมาณสัก ห้าหก กิโลเองนะครับ คือในอนาคตแบบคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน กับราคาที่ขายตอนนี้เนาะ ด้านหลังก็มีสเปซ เนี่ยตัวนี้จะเป็นด้านด้านด้านข้างเราเดินมาแล้วก็จะมาโผล่ด้านหลังนะครับ นี่เนาะ เนี่ยด้านหลังเนี่ยเราสามารถต่อเติมเพิ่มขึ้นมาเนาะ เนี่ยทำเป็นครัวทำเป็นอะไรด้านหลังได้อีกนะครับ นี่เห็นไหม เนี่ยแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะครับ หลังนี้สามนอนสองน้ำพื้นที่ก็ห้าสิบสามเนาะที่บอกไป ขาย สองเจ็ดเก้า พร้อมโอนนะครับ บ้านอ่ะอยู่อยู่ในโครงการแต่ว่าเรื่องค่าส่วนกลางเนี่ยเดี๋ยวผมเช็คให้อีกทีนะครับ เพราะว่าเหมือนอยู่ในโครงการ สันกำแพงปาร์ควิวนะครับ นี่เห็นไหม โอเค เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในกันต่อนะครับ เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับข้างนอก โอเคนี่ครับเปิดมาห้องแรกที่เราจะเจอจะเป็นในส่วนของห้องโถงนะครับ นี่จะเป็นห้องโถง เห็นไหม ผมอยากให้คุณดูตรงนี้ นี่โอ้โห ชอบอะ ออกแบบดีไซน์สวยจัด เห็นไหม เนี่ยตรงนี้ผมจะต่อเติมแบบออกไปเป็นห้องทำงานนะผม เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นห้องทานข้าว นี่มีห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับ นี่จะเป็นบันไดขึ้นไปข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราถ่าย ถ่ายให้ดูห้องน้ำสักเล็กน้อยนะครับนี่ เห็นไหม อาจจะแบบ อาจจะไม่ได้ดูให้ทั่วมากนักเนาะเพื่อดูประกอบการตัดสินใจละกันเนาะเผื่อเพื่อนพี่ เพื่อนๆที่กำลังจะซื้อบ้านแล้วบังเอิญถ่าย YouTube แล้วบังเอิญมาเจอบ้านหลังนี้เนาะติดต่อเรามาก่อนนะครับเพราะว่าเผื่อแบบเฮ้ยถ้าบ้านหลังนี้ขายไปแล้วทางเรามีบริการดูแลหาบ้านให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเนาะเอาให้แบบตรงกับความต้องการของลูกค้ามากที่สุดเลยซึ่งบริการนี้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนั้นขอแค่เพื่อนๆพี่ๆให้ข้อมูลกับเราว่าอยากได้บ้านแบบไหนงบเท่าไหร่หาแถวไหนนะครับทางเรามีทีมงานคุณภาพในการ หาเฟ้นหาบ้านที่ดีที่สุด คุ้มค่าคุ้มราคาให้กับเพื่อนๆนะครับ เรียบร้อยแล้วเนาะชั้นล่างเดี๋ยวเรา พาไปทัวร์ชั้นบนกันต่อนะครับ นี่เห็นไหมขึ้นมา นี่ข้างบน ข้างบนก็จะมีอีกสามนอนนะครับ แต่ว่าจะมีห้องน้ำแค่หนึ่งห้องเนาะ นี่นะขึ้นมาก็จะมีนี่ชอบทาดา เห็นไหมสวย นี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องแรกของบ้านหลังนี้นะครับ โอเค แล้วก็ถัดมาจะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องที่สองนะครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถัดมาจะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับ เช่นเดียวกันเนาะห้องห้องน้ำเนี่ยดีตรงที่ผลิตภัณฑ์ สุขภัณฑ์ กระเบื้อง ฝักบัว ชักโครกทุกอย่างเลือกแต่ของดีๆให้กับเพื่อนๆ พี่ๆทุกคนนะครับ โอเค กลับมาที่ห้องกันต่อ ตอนนี้จะเป็นในส่วนของห้องนอน master เนาะ ซึ่งเป็นห้องนอนใหญ่สุดของบ้านหลังนี้เนาะ นี่เห็นไหม แล้วก็ห้องนอนห้องนี้ก็จะมีระเบียงด้วย หลังนี้พิเศษนะครับ ติดแอร์ให้หนึ่งห้องนะครับ คือห้องนอนห้องใหญ่ห้องนี้นะครับ นี่เห็นไหม เรียบร้อยแล้ว อ่ะเดี๋ยวพาเปิดออกไปดูแบบบรรยากาศข้างนอกสักเล็กน้อยเนาะ นี่เห็นไหม ก็จะเป็นบรรยากาศที่จะมองเห็น ข้างหน้าหมู่บ้านเนาะ ค่อนข้างจะแบบใกล้ใกล้เขาเรียกว่าใกล้ถนนเนาะ เดินทางง่าย เดี๋ยวก็ถนนข้างหน้าก็จะขยายเป็นแปดเลนละ เฮ้ย ใช่ใช่ตอนนี้มันเป็นสี่เลนอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะขยายเป็นแปดเลนแล้วนะครับ นะเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวบ้านเนาะ ก็ทบทวนกันสักเล็กน้อยหลังนี้รหัสจะเป็น ศูนย์ห้า บี เอช ศูนย์หนึ่งแปด เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นขนาดสามนอนสองน้ำหนึ่งโถงหนึ่งครัวสองที่จอดรถพื้นที่ ห้าสิบสาม ตารางวา ขายเพียง สองจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท ราคานี้พร้อมโอนเลยนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทุกช่องทางที่เห็นคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ หรือทักเข้ามาทาง ไลน์แอดก็ได้นะครับ ไลน์แอดเราก็ใช้ Scgoodhome นะครับ ก็ คลิก ดูในรายละเอียด แล้วก็จะมีรายละเอียดเรามีทั้งลิงก์วิดีโอ ลิงก์ไลน์ก็ทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือแบบ ทักมาเอ้ย ชมพิธีกรเอ้ยพิธีกรน่ารักนะ เสียงเพราะนะ อะไรอย่างนี้ ก็ให้คำแนะนำให้คำติชมได้เนาะตรงไหนที่ ยังไม่ดีทางเราก็ยินดีรับฟังแล้วก็พร้อมที่จะปรับปรุงให้มันดีขึ้นไปนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนสำหรับการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่กับ Scgoodhome นะครับ บ้าน สวยที่ทุกคนต้องการแน่นอนนะครับ ไปแล้วครับผม ก็พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าละกันนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับ บ๊ายบายครับผม